ประเทศไทยแม่งมาถึงขั้นนี้แล้วจริงๆมีเหล่าต่างด้าวกว้านซื้อที่ดินในแม่สอดเป็นเจ้าของทรัพย์สินหลายพันล้านบาทคนเหล่านี้ล้วนเป็นชาวต่างด้าวซื้อสัญชาติไทยทั้งสิ้นแผ่นดินที่บรรพบุรุษเอาเลือดเนื้อชีวิตไปแลกมาตกอยู่ในมือต่างด้าวไปหมดสิ้นอีกไม่นานอีก เจ็ดแปด ปีโรฮิงญาหน้าแขกพม่าจะยึดครองแม่สอดทั้งอำเภอเลยจะตกกลายเป็นอำเภอของเขาไปละควรจะแก้ปัญหาไงผมเสนออย่างนี้ครับอำเภอที่ติดกับพม่าพบพระระมาดแม่สอดสามอำเภอนี้ต้องประกาศเป็นกฎอัยการศึกประกาศภาวะฉุกเฉินปิดพรมแดนทั้งหมดเพื่อสะสางปัญหาภายในจัดการกับข้าราชการทุกคนที่มีปัญหาที่อยู่ในข่ายใช้เวลาไม่เกินหกเดือนทำความสะอาดแม่สอดพบพระและละมาดท่านผู้ชมครับมีวิธีที่เด็ดขาดแบบนี้วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมไม่เกินแปดปีคอยดูสิตะวันตกมันพร้อมแล้วที่จะเข้ามาแทรกแซงเพื่อยุยงส่งเสริมไอ้พวกบ้านนี้ให้มันก่อจลาจลก่อเรื่องก่อราวที่แม่สอดจังหวัดตากเพื่อไปกระทบกระเทือนรัฐบาลพม่านี่คือภูมิรัฐศาสตร์